วันนี้เราก็เดินทางมาที่ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ อยู่วัดลุ่มอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ มากราบสักการะในช่วงวันปีใหม่ 2567 นะครับ ทางเข้าก็จะมีต้นสตือเป็นต้นไม้แห่งประวัติศาสตร์นะครับเมื่อครั้งสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเสด็จมาตั้งค่ายพักแรมประชุมพลเพื่อเตรียมทัพ เข้าตี นะครับ เคยใช้ผูกช้าง ศึกแล้วก็ประทับนั่งณโคนต้นสตือนี้ขณะเรียกประชุมคณะกรรมการเมือง และ ราษฎรชาวระยองประกาศเจตจำนงในการกอบกู้เอกราชคืนจากพม่านะครับ นี่คือต้นสตือ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นรูปปั้นนะครับช้างพังคีรีบัญจรเมื่อครั้งสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงนำฐานกล้า500คนตีฝ่าวงล้อมของพม่าจากกรุงศรีอยุธยานะครับมุ่งสู่หัวเมืองชายทะเลฝั่งตะวันออกโดยผ่านเส้นทางจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีจากเชิงเทราชลบุรีจนมาตั้งค่ายชุมพล ตั้งค่ายชุมนุมพลณบริเวณวัดลุ่มมหาชัยชุมพลแห่งนี้นะครับ เป็นที่มาของคำต่อท้ายชื่อวัดลุ่มว่า มหาชัยชุมพลนะครับ โดยมีช้างศึกประจำพระองค์ชื่อพังคีรีบัญชรและทรงช้างศึกคู่พระทัยนี้ เดินทัพเข้าตีเอาเมืองจันทบุรีและตราดจนสำเร็จก่อนจะย้อนกลับไปกู้กรุงศรีอยุธยาทางทะเลนะครับ รูปปั้นช้างพังคีรีบัญชรนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมายังวัดป่าประดู่นะครับ พระอารามหลวงที่เมืองระยองนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมายังวัดป่าประดู่นะครับเป็นพระอารามหลวงอยู่ริมถนนสุขุมวิท อำเภอเมืองระยองนะครับมาต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่านะครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำโบราณนะครับอายุเกิน100ปี ยังมีน้ำอยู่ เรามาทำบุญก่อนข้ามปีนะครับ จาก2566สู่ ปี2567นะครับพุทธศักราชนะครับ มากราบสักการะ พระนอนปางสายญาติที่วัดป่าประดู่นะครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นพระวิหารปางป่าเลไลตรง ปางพระนั่งนะครับเหมือนคล้ายๆที่สุพรรณบุรีนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะไปลอดพระอุโบสถนะฮะเกิน100 ปี
ไม่กังวล ต่อไปตั้งใจกราบพระบูชาพระดูตามแผ่นป้ายรับพร้อมกัน
ตอนนี้เราก็จะเข้าลอดพระอุโบสถอายุประมาณ100 ปีนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ลอดใต้พระอุโบสถ นะครับ ใต้อุโบสถเก่าก็จะมีช่องมองพระประธานอภัยปรารถนาสิ่งใดก็ขอจงตั้งจิตอธิษฐานได้ดั่งใจนะครับอยู่ทางด้านซ้ายมือ ส่วนทางด้านขวามือลูกนิมิตโบราณ9ลูกลูกนิมิตครบทั้ง9จะประสบความสุขความเจริญความสำเร็จตามที่ท่านปรารถนาทุกประการนะครับ มองข้างบน ต้องวนรอบ หนึ่งรอบ ถึง9รอบนะครับ ต้องวนอีกนะครับ